สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้หมอมา อัปเดตเกี่ยวกับการดูแลเทคนิคการดูแลรักษาฝ้านะครับผมปกติฝ้าเนี่ยมีความยาก ถึงแม้เลเซอร์แล้วก็ตามเนี่ยก็จะ ตอบสนองบางคนเนี่ยตอบสนองไม่ดีนะครับ ส่วนหนึ่งนี่เขาคิดว่ามันเกิดจากการอายุที่เพิ่มขึ้นเขาเรียกว่าเป็น sun damage หรือว่าเป็นเซลล์ที่เสื่อมสภาพนะครับผมดังนั้นเทคนิคหนึ่งที่ มีการใช้มากขึ้นคือการใช้ตัวกระตุ้น skin booster นะครับที่หมอจะใช้คือตัว ตัวนี้นะครับเป็นตัว Rejuran นะครับ Skin Booster ซึ่งมันจะประกอบด้วยเป็นตัว polynucleotide นะครับซึ่งจะไปช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับแล้วก็กระตุ้น การซ่อมแซมต่างๆพวกอีลาสตินอะไรต่างๆให้ดีขึ้นดังนั้นเนี่ยแล้วก็จะช่วยมันจะมีส่วนประกอบที่เป็นพวกยับยั้งเอนไซม์ tyrosinase นะครับแล้วพวกวิตามินซี ascorbic acid หรือว่าเป็นพวก tranexamic ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการรักษากันนะครับเราสังเกตว่าคนไข้เนี่ยเป็นฝ้านะครับแล้วก็มีความหย่อนคล้อยของผิว ดังนั้นเนี่ยหมอจะใช้ตัว Rejuran อาจจะทำควบคู่กับเลเซอร์ก็ได้นะครับอาจจะทำ picosecond laser ก่อนแล้วก็คราวนี้เนี่ยหมอจะมาใช้เป็นตัว
ตัวที่หมอใช้นะครับก็จะเป็น Rejuran Healer ที่มี Polynucleotide Polynucleotide เนี่ยจะไปช่วยกระตุ้นพวก fibroblast นะครับแล้วก็ยังช่วยเป็น ทรี ดี Scaffold ให้ผิวด้วยนะครับก็จะเหมาะสำหรับการดูแลริ้วรอย หรือว่าเป็นฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะครับ เทคนิคการใช้ก็จะใช้ ฉีดชั้นตื้นชั้นลึกนะครับแล้วก็ร่วมกับการทำเลเซอร์ หรือว่าการใช้พวก sonophoresis ต่างๆนะครับจะมี การใช้หลายเทคนิคเลย
Rejuran Tone Up นะครับซึ่งจะมีฤทธิ์ในการลดเม็ดสีนะครับโอเค เนะ การฉีดนะครับ เปิดไฟโอเค นะครับหนึ่งสองสามมดมดกัดนะครับ จะแสบนิดนึงนะครับหมอจะฉีดเป็น intradermal นะครับคือ ในผิวชั้นหนังแท้จะเห็นขึ้นมาเป็นก้อนเป็นวิวแบบนี้นะครับผม เราจะฉีดหลายชั้นได้นะครับคือใช้เทคนิค multilayer จุดเด่นของเขาคือหนึ่งจะเป็นตัว polynucleotide หรือ p d r n p n เนี่ยนะครับจะช่วยในการกระตุ้น ซ่อมแซม ริ้วรอยต่างๆนะครับแล้วเกี่ยวกับพวกมีตัวยับยั้งพวก tyrosinase แล้วพวก anti สารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับอ่านี่หมอฉีดชั้นตื้นก่อนนะครับ จะฉีดกระจายกระจายนะครับจะขึ้นเป็นตุ่มๆแบบนี้นะครับ โอเค นี่คือฉีดชั้นชั้นตื้นไปแล้วนะครับผม อีกส่วนหนึ่งคือหมอจะมาฉีดตรงพวกร่องแก้มนะครับ ตรงนี้ชื่ออาจจะฉีดชั้นลึกนิดนึง โอเค ร่องแก้มร่องน้ำหมากนะครับ โอเค ชั้นตื้นจะเห็นลักษณะเป็นตุ่มๆแบบนี้นะครับ เพิ่งแคปรูป ตอนนี้ไม่ให้ด้วยนะตอนนี้มันเป็นตุ่มๆ โอเค อ่าเนี่ยนะครับหลังจากก็จะขึ้นเป็นลักษณะตุ่ม intradermal นะครับ จะเป็นวิวขาวๆแบบนี้นะครับ จะอยู่ประมาณสัก สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะค่อยๆจางลง นะครับ มาเก็บตรงนี้นิดนึงอ่า เนี่ยครับ จะฉีดตื้นๆนะครับผม ในชั้น intradermal นะครับ โอเค นั่นนะครับโอเค หมอจะใช้การทาตัว p d r N ด้วยนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นตัวพวกเครื่องเครื่องผลัก sonophoresis อะไรต่างๆนะครับ ให้ตัว p d r N นี้ลงไปด้วยนะครับ ถ้าแปะยาชาก็แทบจะอาจจะรู้สึกนิดหน่อยนะครับ หลังทำก็คืออย่าเพิ่งนอนน้ำสักสิบสองชั่วโมงนะครับแล้วก็ทาพวกกันแดดวันรุ่งขึ้นก็ทากันแดดอะไรได้เลยนะครับนะครับ จะเป็นลักษณะคือเราสังเกตว่าการใช้ intradermal นะ ถ้าฉีด intradermal เนี่ยนะครับ ผิวจะ ดูยกขึ้นไปด้วยนะครับเนี่ย หมอฉีดตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยโอเคครับผมเรียบร้อย
หมอก็ได้นำเสนอเทคนิคการดูแลรักษาฝ้าแล้วก็ริ้วรอยนะครับที่เกิดจากแสงแดดด้วยการใช้ตัวโพลีนิวคลีโอไทด์หรือว่า Rejuran ซึ่งจริงๆแล้วต้องเล่าก่อนว่าเป็นแนวทางการดูแลวิธีหนึ่งนะครับเทคนิคการรักษาฝ้าจริงๆแล้วเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่การกันแดดนะครับครีมกันแดดอย่างน้อยสองข้อนิ้วซ้ำทุกสองชั่วโมงนะครับหรือว่าใช้สามเวลาไปเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยอาจจะใช้เป็นพวกการผลัดเซลล์ผิวนะครับตัวยาทาสำคัญนะครับพวก whitening agent ต่างๆ นอกจากนี้อาจจะเป็นพวกการใช้เลเซอร์ตั้งแต่ picosecond laser ซึ่งมีประสิทธิภาพดีมากขึ้นนะครับแต่แต่ละคนเนี่ยการตอบสนองก็ไม่เหมือนกันที่สำคัญอีกรอบหนึ่งก็คือการกันแดดนะครับถ้าเกิดใครที่มีเหมือนกับว่ามีริ้วรอยหรือว่ามี photoaging คือริ้วรอยจากการโดนแสงแดดเยอะๆเนี่ยการใช้ Rejuran Polynucleotide เนี่ยก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับการใช้เนี่ยอาจจะมีตั้งแต่การใช้ร่วมกับเครื่อง Sonophoresis ผลักตัวยานะครับหรือว่าที่เทคนิคจากประเทศเกาหลีเนี่ยเขาก็จะใช้ร่วมกับพวก อาร์ เอฟ Radio Frequency หรือว่าเป็นเครื่อง inject Injector ที่เป็นหลายๆเข็มนะครับผมหรือว่าเป็นพวก needle อาร์ เอฟ หรือว่าเป็น needle เฉยๆนะครับร่วมกับการทาด้วยด้วยนะครับหลายวิธีเลยทั้งฉีดชั้นตื้นชั้นลึกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยฝ้ายังไงก็ต้องดูแลหลายวิธีกันแดดสำคัญมากนะครับหากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ถูกใจยังไงหมอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับขอบคุณครับ